อ่ามาชมรถที่พี่เกลครัวนางฟ้าคันใหม่ที่เพิ่งทำเป็นไงพี่คันนี้
ติดตามมาตั้งแต่รถเพิ่งเข้าอู่นะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ
เป็นไง ทรง ไอ้ยะทรงโคตรสวยเลยอะ รอบสองพันเจ็ด ช่างม่อน คือทำสีนะพี่สีไม่มีแตกเลยอะคมดีมากเลยอะ
ใช่แล้ว แต่ดู คมเส้นเส้นคมความความเงาเนี่ย
ใช่ มองไกลๆสวยมองใกล้ๆยิ่งสวยขึ้นไปอีก
ใช่
เออเนี่ยโคตรชอบเลยครับวันนี้
นี่เลย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้มาทุกท่านนะครับ มาชมรถที่พี่เกลครัวนางฟ้าคันใหม่ที่เพิ่งทำแล้วก็ ส่งมอบวันนี้อ่าบอกงี้ซึ่งคันนี้ ไปอยู่ที่วิเชียรบุรีครับ นะมาฐานเดิมเลยเหมือนคันม่วงนะฮะสวยงามเหมือนเดิม detail ดีเหมือนเดิมกระบะบิวครับแต่ว่าบิวยังไงให้เหมือนต่อใหม่เออสุดยอดจริงครับงานกระบะจากอู่สอสายลมครับสอสายลมช่างเหน่งเมืองการครับผม ครัวนางฟ้าครับเดก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยยี่สิบมาขอสัมภาษณ์เจ้าของใหม่หน่อยสวัสดีครับ
ครับพี่
แนะนำตัวหน่อยครับอ่าชื่ออะไรครับผม
คิมครับผม
อ่าพี่คิมนะครับ เป็นไงพี่คันนี้
ติดตามมาตั้งแต่รถเพิ่งเข้าอู่นะครับ ยังไม่ได้ทำสีนะครับ
เหรอ
ครับผม
อุ้ย เห็นว่า
สามเดือนกว่าเลยครับ
เหรอ นี่พี่เกลเห็นว่า อืมเห็นตั้งแต่คันม่วงมา
ใช่ครับ ติดตามมาจากคันม่วงครับ
สวยจริงคันม่วง นะครับ แล้วคันนี้พี่เอาไปวิ่งอะไรอ่ะ
ไปวิ่งอ้อยส่วนมากครับ วิ่งอ้อยเป็นหลักครับ
อ๋อ อ๋อวิ่งอ้อย
ครับผม
เป็นเป็นอ้อยลำหรือว่าอ้อย
อ้อยลำครับผมวิ่งสามเดือนจอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ สามเดินจอด
ครับผม
โอ้โห
คนรวยอะวิ่งสามเดือนจอด
แน่นอนนะ วิ่งอ้อยเนี่ย
ของเราวิ่งสามปีจอดทิ้ง
สามปีจอดที่ <laughs> แล้วสามหกพี่วันนี้เอามาทำอะไรสามหกอ่ะ
เอาลูกมามาเก็บสภาพเล็กๆน้อย
อุ้ยลูกใหม่ด้วยอ่ะ เอาลูกไว้ใช้กับคันไหนครับเนี่ย
ๆนี่มีมีมี
เอาล่ะมีหมวกมีหมวก
เนี่ย เดี๋ยวมอกเดี๋ยวมอกเดี๋ยวให้
เอาเอาหกเอา
เดี๋ยวให้ให้เสร็จก่อน
เอาหกล้อลากเปล่า
อะไรนะครับ
ลูกหกล้อป่ะ
หกร้อยโอ้ล้างหักคาตายดิ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เปิดตัวเดี๋ยวให้เปิดตัว
ให้เปิดตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เปิด
หมกไว้ก่อนเหยียบไว้ก่อน พี่อยู่แถวเพชรบูรณ์
อำเภอวิเชียรครับผม
วิเชียรบุรี
ใช่ครับ
อ๋อวิ่งอ้อย แล้วนี่ อ่าพวกรอบเฟืองท้ายอะไรอย่างงี้พี่เอาไปทดใหม่หรือว่าใช้รอบเดิมเนี่ย
ก็ลองรอบเดิมก่อนครับ
อ๋อลองลองวิ่งดูก่อน
ใช่ครับผม
แล้วนี่เดี๋ยวเอาไปนี่วิ่งงานเมื่อไหร่พี่ได้วิ่งเมื่อไหร่
วิ่ง เริ่มต้นธันวาครับ มันก็จะเสร็จประมาณมีนาคมอย่างเงี้ยครับ
อืม นะก็เดี๋ยวพี่ก็ต้องเอาไปต่อเพิ่มเติมอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่อ่าประมาณนั้น
กำลังหาวิธีต่อที่สีให้ถลอกอยู่ครับ
หรอ โอ้ย
อันนี้เบรกหน้าสั่นพี่เกลเบิกให้ใหม่ครับดู
ไหน
เบิกให้ใหม่เลย
อ๋ออ๋อเบรกมันสั่น
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เลย
จานจาน จานมันกินไม่เต็ม
พอกินไม่เต็ม
ขี้เกียจขี้เกียจไปนั่งแก้ปัญหา
อารมณ์เหมือนจานคดไหมพี่เป็นยังไง
อ่ะใช่ประมาณนั้น
หรอ
แต่เราขี้เกียจมานั่งแบบเดี๋ยวมานั่ง มานั่งแบบต้องมานั่งซ่อมแก้ปัญหาซื้อใหม่เบิกใหม่เลยจบเลย
อืมเบิกใหม่ทีเดียวไปเลยนะ
ใช่ผมว่ามันจบปาก
จบจบ แล้วนี่เอากลับยังไงเนี่ยพี่เนี่ย
เอาขึ้นสไลด์กลับครับผม
ขึ้นสไลด์กลับ แน่นอน
เดี๋ยวชื่อไม่ได้ครัวนางฟ้า
<laughs> โอ้ มา มาชมกันครับ คันนี้นะครับเป็นเดก้านะครับเดก้าสามร้อยยี่สิบนะครับดูตามติ๊กเกอร์นะฮะ นี่เลยครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ เนวได้มาก นะ อ่าปีลึกนะครับรุ่นเก่ากว่า อี ซู สามหก แต่ว่าบางคันสภาพดีเนี่ยบอกเลยว่าราคาบางคันนะราคาตึงกว่า อี ซู สามหก อีก ด้วยความที่ว่าทุกวันนี้นะครับ บางคนเนี่ยก็ยังชื่นชอบปั๊มสายแล้วก็เครื่อง หก เอส ดี สามร้อยยี่สิบเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดแล้วครับแต่ว่าคันนี้นะครับพี่เกลนะครับจัดการวางเครื่องใหม่ครับวาง อี ซู หก ยู แซด หนึ่งขีดสามครับผม remap โดยสำนักช่างม่อนครับผมอ่าอู่สวนมะพร้าวนะครับ วาง อี ซู เอ่อ หก ยู แซด หนึ่งขีดสามนะครับ สามร้อยแปดสิบแรงเครื่องญี่ปุ่นครับบัวลม วางที่อู่พี่น้อยนะครับอู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งอดีตอะคือคันนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นสภาพนี้บอกเลยว่าจำแทบไม่ได้นะครับ เกียร์นะครับก็จะใช้เป็นเกียร์เดิมเกียร์เดิมของตัวนี้ รู้สึกว่า อัตราทดเนี่ยเท่ากับเมก้านะครับเมก้ากับซีรีส์น่าจะสิบรอบครึ่งไหมเออน่าจะเป็นเกียร์สิบรอบครึ่งครับ อ่าแล้วก็เฟืองท้ายอันนี้ก็เป็นรอบเดิมนะครับ หก ยู แซด อันนี้นะครับสังเกตช่วงล่างนะครับพี่เกลนะครับจัดการแปลงดุมล้อใหม่นะครับ ล้อหน้าเนี่ยคานหน้าเนี่ยเป็นดุมสิบน็อตให้มันได้ทรงที่แบบว่าดียิ่งขึ้น โดยที่ระบบเบรกก็ยังเป็นเบรกน้ำมัน กระบะนะครับเป็นกระบะบิวนะฮะเป็นกระบะ แผงหน้าเหล็กพื้นเหล็กแต่ว่าแผงข้างเนี่ยเป็นแผงข้างอลูมิเนียมยาวหกเมตรยี่สิบครับผม ซึ่งคันนี้นะครับ จะทำสีโทนประมาณนี้บอกเลยว่าสีโทนนี้นะครับสวยมาก สวยจริงแล้วบอกเลยว่าอันนี้คือเราพูดจากเนื้องานนะ เราพูดจากเนื้องานเลยนะครับว่างานคันนี้เนี่ยเป็นยังไง เนี่ยลองดูเนื้อสีครับการทำสีนะครับบอกเลยว่าคันนี้เขาทำสีได้แบบสวยมาก นี่ครับ สีเสือนี่คือทำได้เนียนเลยครับทำได้สวยเลย นะครับคมเลยนะ เนี่ยโอ้โหแสดง ว่า อู่นี้เขา มีความแบบละเอียด ใช้ได้เลยนะ กระบะบิวนะบิวยังไงให้เหมือนต่อใหม่อ่ะเอาจริงๆนะครับอ่า บั้นท้ายประมาณนี้ครับ ไฟท้ายกรอบเลดนะฮะบังฝุ่นท้องช้างครับอันนี้นะครับ อ่าพวกของแต่งบังฝุ่นท่อกระจกอ่าไฟสปอตไลท์นะครับจบที่ร้านป่าอดุลเลย อดุลอะไรแต่งสิบล้อนะครับอันนี้สาขาหนึ่งที่ทุ่งคอกสุพรรณบุรี นะครับ บังโคลนซุ้มล้อเลดครับเงาเงาเลย ข้างๆมีหมุด กระทะล้อชุบโครเมียมครับ ล้อหลังเป็นดุมแปดน็อตอ่าประมาณนี้ท่อครับผม ท่อมุกก๋วยเตี๋ยวเรียงออกด้านข้างหกใบครับท่อเลดนะฮะ สอสายลมช่างเหน่งเออประมาณนี้ สวยมากครับผมนี่ฮะดูสีผมมาชอบสีนี้มากเลยนะเอาจริงๆ เนี่ยสีเขียวนะครับ อ่าแล้วก็ แลบลายนะครับ สีชมพูแล้วก็ลองลงมาคือสีออกน้ำเงินประมาณนั้นสวยดีสีนี้ เนี่ยครับสวยมาก หัวเก่งครับต้องทรงนี้ หัวเก่งเป็นสีพื้นสีขาวครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ขาวธรรมดาเป็นขาวมุกครับผมอ่าขาวมุก นี่ดูนะเออมันดูสวยแล้วก็มีมิติดีนะครับ นี่ขายซุ้มล้อครับผม เลี่ยมเลดนะครับเลี่ยมเลดเลี่ยมเลดยิงหมุดนะฮะนี่เลย โคตรสวยอะ อ่าข้างหน้าครับผมประมาณนี้ เป็นไง ทรง ไอ้ยะทรงโคตรสวยเลยอะ กระชนหน้าครับผมกระชนหน้านะครับ ทำ อ่าลายเดียวกับกระบะเลยนะครับ ก็ตียื่นนะครับตียื่นมาแล้วก็มียิงหมุดอ่าประมาณนี้ขาไฟข้างล่างครับเป็นขาไฟเลดอย่างดี อ่าตัวโค้งข้อต่อนะครับจะเป็นงานไดสีเนาะประมาณนี้ครับไฟสปอตไลท์ครับ ขากระจกครับผมแต่งแนวแบบไทยสไตล์ ขากระจกเลดครับ แล้วก็มีหลังเต่าเรียงแน่นๆเลยจัดเต็ม คานหน้าผากสองชั้นครับ หลังคาประมาณนี้ บอกเลยว่าทรงนี้ถูกใจวัยรุ่นครับ เป็นไง นี่มาดูฝั่งขวากันฝั่งขวาเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยยี่สิบ หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยถ้าเป็นเครื่องเดิมนะมันจะเป็นเครื่อง หก เอส ดี ครับทีเนี้ย ตัวไอเสีย นะครับ ไอเสียของ หก เอส ดี เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ ไอ ดี เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาอ่าทีเนี้ย การออกแบบของโรงงานนะเขาก็ออกแบบให้ถังน้ำมันน่ะก็มาอยู่ฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับ ท่อไอเสียนั่นก็คือฝั่งขวาครับ พอมาสามหกปุ๊บนะครับไอเสียอยู่ฝั่งขวาอย่างนี้นะฮะ อ่าถังลมตัวใหม่ถังลมจึงอยู่ฝั่งฝั่งขวามือประมาณนั้นนะครับนี่เลยอันนี้คันนี้เนี่ยเป็นถังน้ำมันเลดนะครับ อ่า มอกก๋วยเตี๋ยวครับโอ้โห ใบใหญ่จัดเลย เสียงเสิงน่าจะแน่นน่าดู นี่มิชลินครับ ห้าตัว ทรงโคตรดีสวยมาก เป็นไงบ้างทรง มาครับ เดี๋ยวพามาดูข้างบนกันนี่ตรงนี้มีครอบแคปด้วย เงาแวบ ดูสวยงามมีมิติดีจริงๆนี่เป็นไง นี่คือภายในนะครับโอ้โหคือไม่น่าเชื่อว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้สภาพรถคันนี้จะมาไกลขนาดนี้เนาะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ร้านป่าอดุลเขาอยู่ข้างถนนใหญ่เนาะ ก็ รถก็จะวิ่งเยอะนิดนึงครับอันนี้เป็นถนนที่ สายนครปฐมวิ่งเข้าอู่ทองสุพรรณ นี่ ลองฟังเสียง หก ยู แซด หนึ่งขีดสาม เครื่องญี่ปุ่นครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่ ฮิตกันมากนี่เสียง เสียงแน่นดีจังดูคันเร่งนะ โอ้ย คันเร่งกระชับดีจัง
วิ่งรอบสองพันเจ็ดรถตัดได้เลย
เอาเลยพี่ไปหน่อย รอบสองพันเจ็ด ช่างม่อนโอ้โหสุดยอด สุดยอด นี่โหสุดยอดเลยอะ เครื่องอันนี้วางที่พี่น้อยเลยใช่ดิ
ใช่ครับ อาอูเยอะ
ลูกค้าเอากลับไปก่อน
ใช่
เหมือนคันม่วงเลยนะ
ใช่ครับอ่านี่น้องเขา สนใจตั้งแต่ ยังไม่ทำสีตอนวิ่งเข้าอู่เลย
เห็นว่าตั้งแต่วางเครื่องใหม่เนาะใช่ไหม
ใช่เขาโทรมาเขาถามว่าพี่ขายไหมเขาบอกว่าทีแรกก็เอาไว้ใช้ไง
อ่า อ่า
เขาเลยบอกว่า ขอซื้อก็เลยอ่ะทำให้ตามสไตล์ที่เราต้องการ
อ่า อืม
เขาถามเลยว่าต้องการ แบบไหน
อ่า
เขาต้องการประมาณนี้เหรอจัดให้เลย
อ๋อซึ่งสีนี่ก็พี่ก็เลือกมา
สี สีเขาว่าต้องการโทนเขียวๆอ่าพี่ก็เลยคันเนี้ยคันนี้เลยบอกตรงๆเลยคันเนี้ยคือ
อ๋อ
อ่าไอดอลคือพี่สมชายตัวพี่สมชาย
อ๋อคันนั้นน้ำชายอ๋อคันนั้น
ท้าถามคือขอขอนี่เลยขอแกเลยว่าขอพี่ขออยากทำชอบ
สีสวย อืม
ชอบทำส่วนตัว
อืม อ๋อคัน
แต่แกแต่แกก็ดีนะแกก็ใจดีนะแกก็บอกว่า
อืม
เอาได้เลยทำได้เลย
อ๋ออ๋อคันนั้นชายคันคันใหม่อีซูสามหก
ใช่ครับใช่ ใช่ชอบก็
จริง
โทนมันคล้ายๆกันสังเกตไหมโทนมันคล้ายๆกัน
ใช่ สีสวยมาก แล้วผมชอบงานอู่ช่างเหน่งมากคือทำสีนะพี่สีไม่มีแตกเลยอะคมดีมากเลยอะ
ใช่แล้วติ แต่ดู คมเส้นเส้นคมปากความเงาเนี่ย
ใช่ มองไกลๆสวยมองใกล้ยิ่งสวยขึ้นไปอีก
ใช่
เออเนี่ยเขาชอบเลยครับวันนี้
นี่เลยทั้งนี้
งานเขาดีจริง
ต่อสายลมนี่เลยครับเบอร์นี้เลย
นี่ของแท้
โอเคเลยทั้งนี้
เอ้พี่แล้วอันนี้กล่องเอาไว้ไหนกล่องอะ
กล้องอยู่ใต้ใต้หัว
อ๋อบนหัว
ใต้เบาะคนนั่ง
อ๋อ กล่องอยู่บนเลยแล้วหม้อน้ำพี่หม้อน้ำอินเตอร์อะ
หม้อน้ำอินเตอร์
เดิมไหม
หม้อน้ำอินเตอร์อันนี้เป็นของเครื่องเดิมเลยครับ
อ๋อของเครื่องเดิมของ เอสดี
แต่มันมันพอดีมันเป็นหม้อน้ำหนาอยู่แล้วอะ
อ๋อก็คือมันได้เนาะ
ใช่ครับมันได้อยู่แล้ว
ได้เลย อ่าแล้วเกียร์อันนี้ก็เป็นเกียร์เดิมของสามยี่
อ่าของสั่ง
อืมเฟืองท้ายเท่าไหร่พี่อันนี้รู้ไหม
คันนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ็ดสามเก้า
น่าจะเป็นเจ็ดสามเก้า
ใช่ใช่ใช่
วิ่งอ้อยหน้าพอดีเลยเนี่ย
พอดีครับแต่ ลูกค้าว่า มองแล้วน่าจะใส่น่าจะต้องโดนประมาณแปดสามเก้าน่าจะไปได้
อ๋อเหมือนจะช้าไปใช่ไหม
ใช่ครับลูกค้าบอกว่ามันอาจจะช้าไปหน่อย
อ๋ออาจช้าไปหน่อย
วัยรุ่นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวก็รู้
วัยรุ่นชอบความเร็ว
อ่า
ขี่ไปลองมาก็ร้อยร้อยยี่ว่าแล้วนะ
เหรอ
ยังไม่เต็มยังไม่ไอ้นี่เลยก็เลยแบบ เขาเขายังไม่พอใจ
อ่าอ่ะยังไม่พออยู่
ยังไม่พอ
แต่ว่ากดคันเร่งนี่มันมามาตามมือดีมากเลยนะ
ใช่ ทั้งม่อนมาเองเลยมามารีที่ร้านเยอะดุลเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเห็นคลิปเราอ๋อที่นี่ตรงนี้เหรอ
ใช่คันนี้ครับมาโชว์ที่นี่เลย
โอ้ช่างม่อนนี่คืออันดับหนึ่งของอีซูแล้วอะต้นๆแล้วอะตึงๆอะ
ตึงๆหน่อยตึงๆหน่อย
อืม
แต่แกก็ดูแลดีให้ดูแล
เอาหัวเก่งลง อืม หนักได้การอยู่ สไลด์มาแล้วครับ นี่ขึ้นกีก้ากลับบ้านเลย โหยาวจัดเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้ สไลด์แบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมไปเลยที่ผมมีหัวกระซีขายนะไม่ว่าจะเป็นอีซูหรือว่า Hino เอส เจ็ดร้อยครับ นิวโปเฟียก็มี นิวกิก้าก็มีอยากได้ก็ สามารถทักมาเลยครับราคาไม่แรงมากสเปคนี้ นี่ตัวนี้ยังลอยนะ หน้าตารางไฟหน้าตั้งครับกิก้าตัวท้ายก่อนที่จะอัพเป็นนิวกิก้าโอ้โหโคตรสวยโฉมนี้ ออโต้ไหมเนี่ย หน้าแหนบหลังถุงลม นี่ครับ อ๋อข้างหน้านายกไม่ได้นอกจากว่ามีตัววิน อ่าให้ รถ มีตัววินที่สามารถดึงรถขึ้นได้นะครับ นี่แหละตรงแน่ มอบมอบมอบ นี่เป็นไงถุงลมเหมาะงี้ถุงลม นี่ครับ โคตรเหมาะเลย กระบะยาวไหร่ครับพี่
อะ
กระบะยาวไหร่ครับผม
อันนี้ยาวเก้าเมตรเก้าเมตรห้าสิบ
โอ้ยาวมาก นี่ครับชาญชัยการโยธาครับสองศูนย์ศูนย์สามตามนี้เลยครับ นี่มาดูตอนขึ้นนะครับว่าติดหรือเปล่า แต่ที่เดาไว้มองแล้วน่าจะไม่ติดเพราะว่าคันนี้เคยย้ายคันนี้อยู่ คาดว่าน่าจะไม่ติด เดี๋ยวถอยหลังตั้งลำครับ นี่มีการหนุน คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยเนี่ยเกียร์สมูทเตอร์ หก ยู แซด ขึ้นขึ้นขึ้น บางหุ่นน่าจะกวาดไม้ไปนะเลยเออไม่เว้ย โอ้พอดี ไม่ติดครับ ล้อจะแขวนเลยวะ ไม่น่า นี่ครับขึ้นขึ้นสไลด์กลับเพชรบูรณ์ครับ รถเตี้ยนี่มันขึ้นง่ายดีนะ รถเตี้ยนี่ไปไหนมาไหนก็ง่ายครับแผ่นเตี้ย เนี่ย ข้อดีของถุงลมครับผมถุงลมนี่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ทนอย่างที่คิดนะ ถุงลมเอาจริงมันมันก็ทนนะจริง แต่ว่ามันมีอายุ การใช้งานของอะไรบางอย่างประมาณนั้น นะครับ แล้วก็มันมันนิ่มด้วยมันนุ่มด้วยไม่กระแทกครับถุงลมมันปรับขึ้นลงได้ด้วยเออข้อดีของถุงลมนี่แหละ ช่วงลงช่วงล่างมันก็นิ่งกว่าด้วยนะครับจากคนที่ที่ใช้งาน เนี่ยที่ชอบมากคือเนี่ยมันสามารถกดลงนะครับกดลงให้มัน สูงได้ต่ำได้ ออกกันทางแล้วครับ อ้าวตามกันเลย จัดไปครับ อ้าวอยู่เทิร์นกลับครับ ซัดซัดซัด เฮ้เจ้าของแซดมาแล้วนะ เฮ้ย